นโยบายหลักที่สุดหรือว่า vision ของเราคือเราอยากให้กรุงเทพเป็นเมืองน่าอยู่สำหรับทุกคนขีดเส้นใต้ทุกคนต้องรวมถึงคนพิการด้วยจะให้คนพิการอยู่ได้ในเมืองนี้อย่างมีความสุขเนี่ยผมว่าสองเรื่องสำคัญก็คือเรื่องความรู้อาชีพ แล้วก็เรื่องการงาน มันถึงจะยั่งยืนนี่ก็เริ่มต้นจากตรงนี้เลย
หมอพูดคำนี้ได้เลยว่าเรารับทุกประเภทของความพิการ ยืนยันว่ากรุงเทพมหานครให้ความสำคัญและให้โอกาสไม่ว่าใครจะมาบริหารเมื่อกฎหมายกำหนดก็ต้องดำเนินการต่อค่ะ
จ้างงานคนพิการก็เป็นนโยบายสำคัญ เราคิดว่าตามกฎหมายเขาต้องจ้าง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ
หน้าที่เราคือเราก็พยายามต้องเลือกงานที่เหมาะสมกับเขาหัวใจของความสำเร็จคือว่าไม่ใช่จ้างเพราะความสงสารแต่ว่าต้องจ้างด้วยความสามารถเขาจริงๆ
การทำให้เกิด job model นะคือหัวใจเพราะว่าเราตั้งหลักจากคุณค่าที่แท้จริงของคนพิการ ถ้าเราเอางานมาเป็นตัวตั้งเนี่ยบางทีเราอาจจะไม่เห็นศักยภาพที่แท้จริงของเขา แต่ถ้าเราออกแบบงานเหมาะสมกับศักยภาพของเขา แล้วเราก็เอางานแบบนี้ สร้างการเรียนรู้ระหว่างผู้ร่วมงานด้วย
จะเห็นว่าเรามีการปรับหลายอย่างที่จะทำให้เกิด Universal Design ให้กับกลุ่มผู้พิการมี track มีเสียงและมีอื่นๆ
หัวใจของเราก็คือการที่จะส่งต่อความรู้นี้ให้กับองค์กรอื่นๆ ที่จะเรียนรู้ว่างานที่มีความหมายแบบนี้จริงๆแล้วทุกองค์กรสามารถทำได้
หน่วยงานของรัฐต้องเป็นผู้นำเลยแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดทำได้ดีเดี๋ยวเอกชนก็ตามเอง คนพิการจริงแล้วก็คือประชาชนนี่แหละที่เราต้องให้บริการเขาเขาเป็นเจ้านายเรา การที่เรามีคนพิการร่วมงานทำให้เราสามารถให้บริการประชาชนได้อย่างเข้าใจเขามากขึ้นยอมรับความแตกต่างได้แล้วมันมันหลากหลายในหลากหลายมิติไม่ใช่เฉพาะเรื่องทางร่างกายแต่ถ้าเกิดเราเปิดรับนี่มันก็เปิดรับเรื่องความคิดที่แตกต่างเรื่องอื่นด้วยแต่ว่าเราอยู่กันอย่างมีความสุขมากขึ้นซึ่งผมว่าสวยงามแล้วก็เราก็โอบกอดทุกคนไว้ด้วยกัน